Smile, an everlasting smile. A smile can bring you near to me. Don't ever let me find you gone, 'cause that would bring a tear to me. This world has lost its glory. Let's start a brand new story now, my love. Right now, there'll be no other time, and I can show you how, my love. Talk in everlasting word and dedicate them all to me. And I will give you all my life. I'm here if you should call to me. And you think that I don't ever mean a single word I say. It's only words, and words are all I have to take your heart away. It's only words, and words are all I have to take your heart away.
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการคุณธรรมคุณทำได้ค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันปวีณา ปทุมานนท์รับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการนะคะ เปิดรายการมาช่วงแรกวันนี้ก็น่าสนใจมากๆแล้วค่ะ เดี๋ยวติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ในแขกรับเชิญของเรา และแน่นอนค่ะ รายการคุณธรรมคุณทำได้นั้นก็ถือว่าเป็นรายการที่เกิดขึ้นนะคะจากความร่วมมือกันของสององค์กรสำคัญนะคะนั่นก็คือศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนนะคะร่วมมือกันกับสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาในการสร้างสรรค์รายการที่ดีและมีประโยชน์แบบนี้นะคะรายการคุณธรรมคุณทำได้ก็จะนำเสนอเรื่องราวของคนที่ทำดีคนที่มีคุณธรรมในจิตใจ ในการขับเคลื่อนและพัฒนาสังคมไทยด้วยคุณธรรมนั่นเองค่ะ ทุกท่านคะถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของจิตอาสาถือว่าถ้าเกิดพูดเนี่ยเหมือนจะง่ายแต่ความจริงแล้วเนี่ยทำยากนะคะเพราะว่าการที่เป็นจิตอาสานั้นนอกจากความตั้งใจอย่างแรงกล้าแล้วสิ่งสำคัญนั่นก็คือการเสียสละนะคะการทำจิตอาสาในแต่ละโครงการในแต่ละเรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยค่ะมีปัญหาและอุปสรรคต่างๆมากมายซึ่งจิตอาสาที่วันนี้จะพาทุกๆคนนะคะไปทำความรู้จักกันแล้วก็ร่วมพูดคุยกันก็ถือว่าเป็นจิตอาสานะคะที่เป็นนายตำรวจท่านหนึ่งนะคะเมื่อสักครู่คงจะได้เห็นหน้าค่าตากันไปบ้างแล้วนะคะเป็นนายตำรวจจิตอาสาที่ใช้ความสามารถของตนเองในด้านของการร้องเพลงใช้พรสวรรค์ของตนเองนั้นสร้างประโยชน์ให้กับสังคมแล้วก็ทำแบบนี้มานานนะคะระยะเวลาเนี่ยนานมากๆแล้วนะคะแล้วก็ปัจจุบันก็ยังคงทำอยู่อย่างต่อเนื่องแขกรับเชิญของเราวันนี้นั่งอยู่ข้างๆดิฉันแล้วนะคะขอต้อนรับพันตำรวจโทวีระนุชศิลป์ค่ะรองผู้กำกับการจราจรตำรวจภูธรพระนครศรีอยุธยาค่ะสวัสดีค่ะท่านรองวีระค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยวันนี้ให้เกียรติมาร่วมรายการกันนะคะแล้วก็
ครับผม <chuckles> ยินดีครับ
เมื่อสักครู่เปิดรายการมานะคะนึกว่านั่งชมคอนเสิร์ตอยู่
โอ้โฮ ขอบคุณครับ <chuckles>
นะคะแตกต่างจากเทปที่ผ่านมาเลยนะคะแล้วก็ร้องได้ไพเราะมากๆเลยค่ะอย่างที่อ้อมบอกนะคะว่าการทำจิตอาสาไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยทุกท่านก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่างานมีมากมายล้นมือ
ครับ ขอบคุณครับ ครับ
นะคะอย่างงานที่ท่านรองวีระดูแลตอนนี้เอางานในภาระงานของเราทางราชการเนี่ยเราดูแลส่วนไหนอยู่คะตอนนี้คะ
ตอนนี้ก็เป็นรองผู้กำกับการจราจรสถานีตำรวจภูธรพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็
ค่ะ
ดูแลเกี่ยวกับการอำนวยความสะดวกการจราจร แล้วก็
อืม
การกวดขันวินัยจราจรนะครับ แล้วก็เสริมสร้างส่งเสริมให้ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยเกิดความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ค่ะดูเรื่องของการจราจรเป็นหลักเลยนะคะแล้วเรามาเริ่มต้นในการทำงานด้านจิตอาสาจุดเริ่มต้นมันคืออะไรแล้วเราเริ่มทำมาตั้งแต่ปีไหนพศไหนเลยคะ
ครับ จุดเริ่มต้นก็คือผมเป็นคนชอบร้องเพลงชอบเล่นดนตรีตั้งแต่เด็กๆแล้วตอนเด็กๆเนี่ยก็ครูก็ชอบให้ไปร้องเพลงหน้าห้องให้หน้าแถวอะไรให้เพื่อนๆฟังเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเวลาเราได้ร้องเพลงให้เพื่อนๆฟังให้ทุกคนในที่ประชุมอะไรฟังเงี้ยเราจะมีความสุขเห็นทุกคนเขามีความสุขเราก็จะมีความสุข
ค่ะ
มันก็เลยเริ่มจากการที่ชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กๆเลยครับ
อืม
ครับ
ค่ะแล้วมาเริ่มทำงานเพื่อสังคมได้ยังไงคะ
สำหรับการทำงานเพื่อสังคมเนี่ยนะครับก็มามาเริ่มตอนที่เป็นสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรพนมสารคามนะครับ
ช่วงปี
ประมาณสิบปีที่แล้วครับ
สิบปีที่แล้วอืม
ครับ ก็ตอนนั้นก็เรา เราร้องเพลงอ่ะเราก็ไม่รู้จะไม่รู้จะทำประโยชน์อะไรนะครับแล้วก็
ค่ะ
เราร้องเพลงอยู่คนเดียวที่บ้านแล้วก็
ร้องอยู่ที่บ้านอืม
เราก็มีความสุขอยู่ที่บ้านอยู่คนเดียวนะครับทีนี้เราก็เวลาเราไปร้องเพลงให้เพื่อนๆฟังเวลาเพื่อนๆเขามีการสังสรรค์กันเงี้ยเราได้ร้องเพลงให้เพื่อนฟังเราก็มีความสุขแต่ทีเนี้ยตอนที่ย้ายไปอยู่พนมสารคามเนี่ยมันมันไม่มันอยู่ไกลจากเพื่อนๆก็เลยไม่รู้จะไปร้องเพลงให้ใครฟัง
อืม ค่ะ ค่ะ อ
เราก็เลยืเออเราลองไปร้องเพลงเปิดหมวก
ม อา
แล้วก็ ทำสิ่งดีๆต่างๆให้กับสังคมให้กับชุมชนนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากเราบางคนเนี่ยหลายๆคนเนี่ยทุกๆคนอาจจะมีสิ่งที่ตัวเองรักตัวเองชอบนะครับบางคนก็ชอบเตะฟุตบอลบางคนก็ชอบไปสังสรรค์ดื่มดื่มเหล้ากับเพื่อนบางคนก็ชอบเตะตะกร้อบางคนก็ชอบตกปลา
อืม อืม อา
แต่ผมไม่ไม่ชอบสิ่งที่กล่าวมาเมื่อกี้เลยผมชอบอยู่อย่างเดียวเลยคือการได้ร้องเพลงได้เล่นดนตรีให้ให้ใครก็ได้ฟัง
พูดแบบนี้แสดงว่ากีฬานี่ค่อนข้างห่างเลย
และ กีฬาไม่ได้เล่นเลยครับ
<laughs> ก็เลยมาใช้การร้องเพลง
<laughs> ครับ
ในการทำงานเพื่อ เพื่อการกุศลเพื่อสังคม
ครับ
งานแรกที่เราทำใน ในยุคนั้นช่วงแรกๆเราทำด้านไหนคะเราเราไปร้องที่ไหนอะไรยังไงคะ
ช่วง ช่วงแรกๆเนี่ยตอนแรกก็เราก็ไม่รู้จะทำอะไรก่อนตอนแรกก็ทำทำเอ่อเล่นดนตรีเปิดหมวกตามตลาดนัดก่อน
อ๋อ
ตอนที่ไปเล่นครั้งแรกเนี่ยจะไปเล่นที่ตลาดนัดตลาดน้ำบางคล้านะครับซึ่งซึ่งตอนนั้นเราเราอยู่พนมสารคามกับบางคล้าเนี่ยมันอยู่ใกล้กันนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ไม่มีความมั่นใจตอนแรกอะที่จะไปเล่นดนตรีเปิดหมวกต่อหน้าสักหน้าคนอื่นที่เราไม่รู้จักอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ เรื่องปกติเนาะ จะเคยเล่นอยู่ที่บ้านคนเดียว
ใช่ใช่ครับมันถ้าเล่นกับเพื่อนอะไรนี้ก็คุ้นเคยนะครับแต่งี้เราไปเล่นแบบเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะชอบไหมเราคนหนึ่งจะสนใจไหม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ไปเราก็เลยไปที่อำเภอข้างเคียงก่อนนะครับเพื่อไปดูความรู้สึกก่อนว่ามันเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในความรู้สึกตอนแรกมันก็กดดันนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็เราก็ผ่านจุดจุดนั้นมาได้
อืม
ตอนเราเล่นเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามีความสุขคนก็เดินผ่านไปผ่านมายิ้มแย้มทักทายแล้วก็กดยกมือว่าเยี่ยมอะไรแบบนี้เราก็เออเราก็รู้สึกว่ามีความสุขในในการที่ได้เล่นดนตรีให้ใครก็ได้ฟังนะครับ
อื ม ค่ะ
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นจากจากจากที่เล่นดนตรีตลาดนัดนะครับ
ค่ะ
ครับ
เงินที่เราได้จากคนที่เขาให้เราเนี่ยเล่นดนตรีเปิดหมวกเนี่ยค่ะ เรา เรานำไปบริจาคต่อหรือยังไงคะ หรือนำไปทำโครงการอะไรบ้างคะ
ตอนแรกๆเลยเนี่ยผมไม่รู้จะทำอะไรก็เลยเอาไปทำเอาไปมอบให้กับมูลนิธิเด็กกำพร้าเด็กด้อยโอกาสต่างๆก่อนนะครับ
อ๋อ
ก็ครั้งแรกเลยไม่ได้เราก็ไม่ได้เขียนป้ายว่าเราจะไปบริจาคอะไรเราแค่ไปลองดูเฉยๆก็เอาเอาถุงกีตาร์เปิดไว้นะครับ
ค่ะ อืมๆ
ก็ได้เงินมาหกร้อยกว่าบาทในครั้งแรกเลยนะครับก็รู้สึกว่าเป็นความประทับใจนะครับแล้วก็รวบรวมรวบรวมไว้แล้วก็
อืมอืม ค่ะ
ถึงเวลาเราวันไหนที่เราว่างเงี้ยเราก็จะไปส่วนใหญ่เราจะไปที่มูลนิธิโลเรนโซจังหวัดชลบุรีพนัสนิคมซึ่งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไม่ไกลจากโรงพักผมมากนะครับ
ค่ะ อืม
ก็จะไปที่ที่นั่นบ่อยจะเป็นมูลนิธิของเด็ก
อื ม ค่ะ
เด็กด้อยโอกาสที่เป็นเด็กกำพร้าที่พ่อแม่ติดเชื้อ ติดเชื้อ เอช ไอ วี เด็กก็ติดเชื้อ เอช ไอ วีด้วยนะครับแต่ก็เด็กๆที่นั่นน่ารักก็เลยไปที่นั่นบ่อยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ แล้วปัจจุบันที่เราทำ เราก็ยังคงเปิดหมวกอยู่ทุกวันนี้
ครับ
ยังทำมาเรื่อยๆ
ครับ
วัน วันหยุดใช่ไหมคะ ไปในวันหยุดจากราชการ
ตอนนี้จะไปเฉพาะวันหยุดอย่างเดียวครับ
ค่ะ
ครับ
เราไปประจำอยู่ที่ไหนคะตอนนี้
ตอนนี้ก็จะมีที่ โลตัสห้างโลตัสนะครับโลตัสก็จะมีโลตัสอยุธยา ห้างโลตัส รังสิตนะครับที่เพิ่งไปมาเมื่อเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี้นะครับ
อืม โอ้ อันนี้ขยับไซส์จากตลาดนัดชุมชนเป็นห้างสรรพสินค้าแล้ว
ครับ ครับ ก็จุดจุดเริ่มต้นที่ไปเล่นที่ห้างสรรพสินค้าเนี่ยก็มาจากที่ผมผมก็ย้ายไปอยู่ที่เป็นสารวัตรสืบกระทุ่มแบนตอนนั้นย้ายจากพนมสารคามไปกระทุ่มแบนนะครับแล้วก็พอเอิญพอดีมีเหตุการณ์แผ่นดินไหวประเทศเนปาลพอดีนะครับผมก็เลยเออเราไปเล่นเปิดดนตรีเปิดหมวกช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวประเทศเนปาลก็อย่างอย่างในภาพเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ก็ตอนนั้นก็ได้เงินรวบรวมทั้งหมดเนี่ยได้เงิน
โอ้ได้เยอะเลยค่ะ
หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน
โอ
บาทนะครับก็ไปมอบให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนะครับท่านร้อยตำรวจโทอาทิตย์บุญยโสภัสเป็นเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดในสมัยนั้นครับ
้ ค่ะ ค่ะ แสนกว่าบาทนี่เรา เรา เราเล่นอยู่กี่วันคะ จำได้ไหมคะตอนนั้น
ก็ประมาณสักน่าจะประมาณสองอาทิตย์อะครับ แต่ตอนนั้นไปว่างตอนไหนก็ไปคือเราอยากอยากจะทำให้
อืม
ให้เอ่อให้ผู้ที่เขาเดือดร้อนนะครับผมมีเวลาว่างก็ไปมีเวลาว่างก็ไปนะครับ
อืม
ซึ่งจากการที่ได้ทำ เล่นดนตรีเปิดหมวกช่วยเหลือประเทศเนปาลเนี่ยก็ผู้บังคับบัญชาก็
ค่ะ
เห็นอ่าเห็นในข่าวต่างๆมีมีสำนักข่าวต่างๆไปทำข่าวเนี่ยครับผู้บังคับบัญชาก็ก็เห็นในการทุ่มเทและความตั้งใจของเรานะครับตอนนั้นท่านพลตำรวจโทวีรพงษ์ชื่นภักดีท่านเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
อืม อืม ค่ะ
ท่านก็เลยให้มอบรางวัลเป็นตำรวจดีเด่นตำรวจภูธรภาคเจ็ดอันนี้คือท่านร้อยตำรวจโทอาทิตย์บุญยโสภัสนะครับที่ไปมอบ
อื
ที่ศาลากลางจังหวัดนะครับ
ม
แล้วก็ท่าน ท่านพลตำรวจโทวีรพงษ์ชื่นภักดีเนี่ยเวลาท่านมอบมอบรางวัลให้ตำรวจดีเด่นตำรวจภูธรภาคเจ็ดให้แล้วเนี่ย
ค่ะ
ท่านก็ มีแนวคิดมาว่าเราจะทำโครงการอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้มากกว่านี้อีกไหม
อืม
นะครับผมก็เลย ผมก็เลยเออลองมา ลองเออนึกตอนนั้นที่เราผมเป็นร้อยเวรนะครับตอนเรียนจบมาใหม่ๆร้อยตำรวจตรีร้อยตำรวจโทเนี่ย
ค่ะ อืม
เวลาเราเข้าเวรเนี่ยเราได้รับแจ้งเหตุนะครับมีมี ผู้ปกครองเนี่ยพ่อคุณพ่อเนี่ยพาลูกนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปนะครับแต่ว่าคุณพ่อก็ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อก
อืม
คุณลูกก็ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกนะครับแต่ว่าไปถึงที่เกิดเหตุแล้วเนี่ย มอเตอร์ไซค์เนี่ยล้มนะครับแล้วก็ ศีรษะของลูกเนี่ยไปกระแทก กับพื้นถนนนะครับ
อืม ค่ะ
ทำให้ ศีรษะแตก
อืม
กะโหลกแตกนะครับแล้วก็ทำให้เด็กคนนั้นเสียชีวิตในที่เกิดเหตุแต่ตัวพ่อนี่ก็ไม่เป็นไรมากนะครับเนื่องจากผู้ใหญ่นี่ก็ร่างกายที่มีร่างกายที่แข็งแรงกว่าเด็กๆนะครับเด็กๆก็มีร่างกายบอบบางนะครับ
อืม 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 ค่ะ
ก็เลยเอ่อเรารู้สึกเกิดความหดหู่นะครับแล้วก็เวลาเราลองมาสังเกตตามโรงเรียนต่างๆนะครับโรงเรียนประถมโรงเรียนอนุบาลเวลาเด็กๆเนี่ยไปรถไปโรงเรียนโดยนั่งรถจักรยานยนต์ไปกับพ่อแม่นะครับ
ค่ะ
พ่อแม่เนี่ยจะนั่งอาจจะขับขี่นะครับแล้วก็บางทีลูกก็นั่งข้างหน้าบางทีลูกก็นั่งข้างหลังนะครับแล้วก็พ่อแม่เนี่ยจะใส่หมวกกันน็อกประมาณครึ่งครึ่งสมมติมาร้อยคันเนี่ยพ่อแม่จะใส่หมวกกันน็อกประมาณห้าสิบ
อืม
ห้าสิบคันห้าสิบคนแต่เด็กๆเนี่ยเกือบทั้งหมดเลยนะครับจะไม่มีหมวกกันน็อกใส่
ค่ะ อืม
ครับก็เลยเราก็เลยเออถ้าเราไปเล่นดนตรีเปิดหมวกเพื่อซื้อหมวกกันน็อกแจกให้กับเด็กๆนี่นะก็จะเป็นการดีก็เลยไปนำเรียนท่านพลตำรวจโทวีรพงษ์ชื่นภักดีนะครับท่านก็
อืม อืม ค่ะ
ท่านก็สนับสนุนให้ทำโครงการโครงการเล่นดนตรีเปิดหมวกซื้อหมวกกันน็อกแจกให้กับเด็กๆครับ
อืม ค่ะ เริ่มมาตั้งแต่ปีไหนคะ สำหรับโครงการนี้
ก็เฉพาะโครงการหมวกกันน็อกเนี่ยเก้าปีแล้วครับ
ค่ะ โอ้
ครับ
แล้วทุกวันนี้ยังทำอยู่ไหมคะสำหรับโครงการนี้
ทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่ครับ
อืม
ก็แจกหมวกกันน็อกให้เด็กๆไปแล้วตอนตอนนี้ทั้งหมดก็ เจ็ดพันหกร้อย ใบครับ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ ถือว่าเป็น เป็น เป็นการทำสาธารณประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับงานเราโดยตรงด้วยนะคะ เพราะว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร
ใช่ครับ
เรามองเห็นปัญหาที่เห็นอยู่บนท้องถนน เราเห็นเลยว่าเด็ก
ครับ
ๆ ไม่ใส่หมวกกันน็อก
ใช่ครับ
อืมค่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่าตามต่างจังหวัดโดยเฉพาะอำเภอต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ร้านค้าที่ขายหมวกกันน็อกเด็กเนี่ยไม่ค่อยจะมีนะครับแล้วก็หมวก
อืมเขาไม่ลงมาขาย อย่างงี้เหรอคะ เขาไม่รับมาขายเหรอ?
ผมว่ามันเหมือนกับว่าเขาคนในสังคมเนี่ยเขาไม่ค่อยให้ความสำคัญกับการที่เด็กๆต้องใส่หมวกกันน็อกเพื่อความปลอดภัยครับครับก็เลยตามต่างจังหวัดนี่จะจะเกือบ
อืม ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับที่จะไม่มีหมวกกันน็อกใส่กันครับ
อืม ค่ะ ก็เหมือนหาซื้อยากด้วยถ้าเอาตามละแวกบ้านก็หาซื้อไม่ค่อยได้
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ เรา เราไปนำหมวกกันน็อกไปให้น้อง ๆ นี่ นำไปให้ที่ไหนบ้างคะที่ผ่านมา?
ก็ผมก็จะย้ายไปหลายที่นะครับตั้งแต่ตอนนั้นอยู่สมุทรสาครก็แจกที่สมุทรสาครตามโรงเรียนต่างๆ
อ๋อ ค่ะ อ๋อก็ทำโครงการนี้ไปด้วย
ใช่ครับเวลาย้ายไปแต่ละที่ก็ตอนตอนปัจจุบันนี้ย้ายมาที่อยุธยาก็ทำที่อยุธยานะครับก็จะไปแจกตามโรงเรียนต่างๆที่เป็นจะเน้นไปที่โรงเรียนที่เป็นโรงเรียนวัดโรงเรียนเทศบาลที่พ่อแม่ผู้ปกครองอาจจะมีกำลังทรัพย์น้อยหน่อยอย่างเงี้ยครับก็จะไปแจกครั้งหนึ่งก็ประมาณสี่ร้อยใบห้าร้อยใบหกร้อยใบนะครับบางทีก็สองร้อยใบบ้างแล้วแต่ขนาดของโรงเรียนครับ
ค่ะ อืม อืม โอ้ อืม ค่ะ เราทำแบบนี้แล้วความรู้สึกที่ได้เป็นยังไงบ้างคะ?
เรารู้สึก
ภาพที่เห็นตามท้องถนนในทุก ๆ วันมันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมไหม?
ก็ความรู้สึกนี่ก็เราตอนเราไปเล่นดนตรีเนี่ยเราก็มีความเหน็ดเหนื่อยบางทีก็เจ็บนิ้วบ้าง
ค่ะ อืม
กลับมาบางครั้งก็บางทีร้องแบบได้อารมณ์มากเราก็กลับมาก็เสียงแหบเสียงแห้งนะครับแต่ว่าเราก็เวลาเราได้ไปแจกหมวกกันน็อกให้เด็กๆแล้วเนี่ยเราเห็นรอยยิ้มของเด็กๆนะครับเห็นรอยยิ้มของผู้บังคับบัญชาเห็นรอยยิ้มของทุกๆคนนะครับเราก็เราก็รู้สึกหายเหนื่อยแล้วก็มีความสุขครับ
อืม อืม ค่ะ ถึงได้ทำโครงการนี้มาอย่างต่อเนื่องค่ะถามถึงเป้าหมายในอนาคตอันใกล้นี้เราเตรียมจะทำโครงการอะไรเป็นพิเศษเพิ่มเติม
ครับ
นอกเหนือจากหมวกกันน็อกสำหรับน้องๆบ้างไหมคะ
ก็โครงการในอนาคตตอนนี้ก็
อืม
แล้วแต่เหตุการณ์ที่ในในต่าง
ปัญหาที่เราเจอ
ใช่ครับ อย่างเช่น
ค่ะ
อ่า ตอนที่พี่ตูนวิ่ง เก้า คนละเก้า
อา
เนี่ย ผม
เมื่อสักครู่เห็นภาพด้วยค่ะ
ใช่ใช่ครับ ผมก็ไปเล่นดนตรีเปิดหมวกเพื่อช่วยสนับสนุนโครงการของพี่ตูนนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ก็ตอนนั้นก็มอบเงินช่วยสนับสนุนโครงการ เก้า คนละ เก้า ไป สามหมื่น บาทครับ
อืมได้จากการร้องเพลงเหมือนกัน
ครับ ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
ก็เรา เราไม่ต้องลงทุนอะไรครับ เราก็แค่เสียสละเวลานะครับ แล้วก็
อืม
เสียกำ สละกำลังกายกำลังใจนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ว่าสิ่งที่เราได้กลับมาเนี่ยมันมีความสุขมาก มากกว่าที่ ที่เราคิดไว้ครับ
อืม ค่ะ ก็ถือว่าเป็น เป็นการทำจิตอาสาที่ความจริงแล้วเนี่ย จะเรียกว่าช่วยเฉพาะคนไทยหรือไม่ก็ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาก็มีช่วยมิตรประเทศต่างๆ
ครับ
เข้าไปด้วย
ครับ
นะคะ ถือได้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่น้ำดีอีกหนึ่งท่าน
ขอบคุณครับ <chuckles>
นะคะแล้วก็ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมอย่างต่อเนื่อง
ครับ
นะคะ เป็นบุคคลตัวอย่างที่น่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างมากๆเลย เพราะว่าเอา เอาตามความ ความ ความจริงเลยคือปกติงานจราจรเนี่ยเราก็สัมผัสกับอากาศร้อนๆเนาะเวลาออกไปด้านนอกก็เชื่อว่าหลายคนคงจะเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเวลาไปทำหน้าที่ด้านนอกเนี่ยก็เจออากาศร้อนนะคะ
ครับ
กลับมาเนี่ยก็อ่อนเพลียแล้ว
ครับ
ในวันหยุดนี่ก็ควรจะได้พักผ่อนแต่ว่าท่านรองวีระก็เลือกที่จะไปร้องเพลงเปิดหมวกนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เพื่อนำเงินที่ได้เนี่ยไป ไปใช้ในโครงการต่างๆนะคะ อย่างที่ ที่เป็นมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน
ครับ
อยากจะให้ฝากอะไรสักนิดนึงค่ะ ในหนึ่งนาทีสุดท้ายนี้นะคะ
อ๋อ ครับ ครับ <chuckles>
เชิญค่ะ
ก็อยากจะฝากให้ พ่อแม่พี่น้องนะครับ แล้วก็ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เห็นความสำคัญของการใส่หมวกกันน็อกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อ่า ตัวผู้ขับขี่เอง พ่อแม่เองนะครับ แล้วก็ตัวเด็กๆเนี่ย โดยเฉพาะเด็กๆเนี่ย อ่า สำคัญมากนะครับ ถ้าเรา ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ย มันเกิดความสูญเสียที่ร้ายแรง มันไม่สามารถเอากลับคืนมาได้นะครับ ก็อยากจะ ฝากให้ทุกๆท่านตระหนักถึงความสำคัญของการใส่หมวกกันน็อกนะครับ ไม่ใช่ใส่เพื่อการตำรวจจับนะครับ ขอให้ใส่เพื่อความปลอดภัยของทุกๆท่านเองครับ
อืม ค่ะ เห็นด้วยมากๆเลยนะคะ
ครับ
ไม่ได้ใส่เพื่อกันตำรวจจับนะคะแต่ใส่เพื่อความปลอดภัยของน้องๆหนูๆ
ครับ
แล้วก็ตัวท่านเองนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านรองวีระมากเลยค่ะ
ครับ
วันนี้ให้เกียรติมาร่วมรายการกันนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ ครับ
นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลนะคะ ที่วันนี้นำมาพูดคุยในรายการกัน แล้วก็มาแชร์เรื่องราวดีๆที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมนะคะ ช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่หนึ่งนะคะ ทุกท่านค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องราวดีๆอย่างอื่นนะคะ ให้ติดตามกันต่อ แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวกลับมาติดตามช่วงหน้าค่ะ
พบกับความสนุกและคุณค่าของภูมิปัญญาไทย
วิ่งเลย
เออวิ่ง
เออ
บุญรอดพูดบอกว่าเที่ยวนี้เอาไว้จันจะไหลได้จ้าเด็กตีจันจะไหลไป
เราเป็นลูกเราก็มีหน้าที่ที่จะดูแล อาชีพที่พ่อสร้างไว้ให้มันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
ในรายการไทยไม่รู้โรย ทุกวันเสาร์เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางโทรทัศน์รัฐสภาแล้วเจอกันครับ
คำถามที่คุณสงสัย
ผมกับข้างบ้านนะฮะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกิ่งไม้ที่เขายื่นขึ้นมา
กฎหมายที่คุณอยากรู้
มีรถอยู่คันนี้ค่ะ ที่เราจะไปแล้วจะมีปัญหากับอำเภอไหม
ติดตามรับชมรายการสายด่วนรัฐสภาทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ปรึกษาปัญหากฎหมายโทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หก หก หนึ่ง ศูนย์ สอง และ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หก หก หนึ่ง ศูนย์ สาม ไลน์ ไอ ดี แอท หนึ่งศูนย์ ฮอตไลน์ สายด่วนรัฐสภาทุกปัญหามีทางออก
กฎหมายสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน กฎหมายคำนึงถึงผลกระทบต่อประชาชน กฎหมายกับฝ่ายนิติบัญญัติติดตามทุกสาระสำคัญของร่างพระราชบัญญัติที่เสนอโดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้ง กับรายการ Section เจ็ดสิบเจ็ด ทุกวันศุกร์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางโทรทัศน์รัฐสภาช่องสี่
เข้าถึงปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในทุกมิติ ร่วมแก้ไขพัฒนาประเทศด้วยกลไกรัฐสภากับทุกคณะกรรมาธิการ ในรายการบทบาทกรรมาธิการออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกาทางสถานีโทรทัศน์รัฐสภา
กลับมาในช่วงนี้นะคะจะพาทุกท่านนะคะไปร่วมติดตามเรื่องราวของชุมชนหนึ่งค่ะชุมชนนี้ถือได้ว่าเป็นชุมชนตัวอย่างเลยก็ว่าได้นะคะแม้ว่าสมาชิกในชุมชนจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของเศรษฐกิจรายได้และช่วงวัยแต่ว่าคนในชุมชนนี้ค่ะเขากลับให้ความร่วมมือกันดูแลเกื้อกูลกันเป็นอย่างดีนำมาซึ่งความแข็งแกร่งที่เกิดขึ้นภายในชุมชนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
การทำความดีมีหลายวิธีแตกต่างกันออกไปนะคะ แต่การที่จะทำความดีแล้วได้ผลดีกลับมาด้วย เราก็ต้องทำความเข้าใจให้ได้ก่อนค่ะ แล้วการทำความดีนั้นจะต้องไม่ทำให้ใครเดือดร้อนด้วยนะคะ แบบนี้ถึงจะเรียกว่าเป็นการทำความดีที่มีคุณค่าค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะ
<chuckles>
มาถึงตอนไหนคะ
เพิ่งมาถึงเมื่อกี้เลยค่ะบรรยากาศที่นี่ดีมากเลยนะคะ
ไกลไหมคะ
นิดนึงค่ะแต่ว่าคือแบบข้างทางคือสวยมากเลยนะคะ
ของชัยนาทนี่ยังเป็นพื้นที่ที่ยังมีคงความอุดมสมบูรณ์ก็คือเป็นพื้นที่ของลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา
ใช่
คือในตำบลบางขุดนะต้องบอกว่าประชาชนส่วนใหญ่เลยอาชีพเกษตรกรรมคือการทำนาพอการทำนาเนี่ยก็คือต้องรอพึ่งฟ้าฝนหรือพึ่งเรื่องของธรรมชาติฝนไม่ตกชาวบ้านก็ทำนาไม่ได้เกิดภาวะความเดือดร้อนก็คือเรื่องของอาชีพและรายได้แล้วก็หนี้สินมีการรวมกลุ่มของกลุ่มสตรีนะคะในการจัดตั้งกองทุนสวัสดิการชุมชนเราพบว่าปัญหาที่ชาวบ้านเยอะที่สุดเลยคือเรื่องความยากจนแล้วก็หนี้สินก็จากที่เราสำรวจข้อมูลมาแล้วนะคะที่แบ่งเป็นสามประเภทก็กลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มพึ่งพิงกลุ่มพึ่งพิงเนี่ยก็คือคนพิการผู้สูงอายุหรือคนในครอบครัวเนี่ยไม่มีคนดูแลกลุ่มนี้กองทุนสวัสดิการก็จะดูแลเรื่องของเบี้ยยังชีพให้แล้วถ้าบ้านไหนคนกลุ่มนี้มีสภาพความเป็นอยู่ทรุดโทรมเราก็จะมีงบมาซ่อมแซมให้แล้วก็ขอการสนับสนุนจากผู้ใจบุญมาเพิ่มเติมในการซ่อมแซมให้
เบลรู้สึกดีใจนะคะ ที่ได้เห็นภาพความช่วยเหลือซึ่งกันและกันของคนในชุมชนแบบนี้ค่ะ
กลุ่มที่สองค่ะกลุ่มพึ่งพากลุ่มนี้นะคะก็จะมีคนอยู่ในครัวเรือนเนี่ยเป็นวัยแรงงานแต่วัยแรงงานเนี่ยไม่สามารถออกไปประกอบอาชีพได้เพราะว่าต้องดูแลเด็กดูแลผู้สูงอายุหรือดูแลผู้พิการกองทุนสวัสดิการชุมชนเราก็จะส่งเสริมเรื่องของอาชีพให้นะคะ
กองทุนสวัสดิการชุมชนน่ะก็เปิดให้เข้าไปเป็นสมาชิกใกล้ๆจะจบโครงการเนี่ย เขาก็มีการว่าเราจะทำอาชีพอะไรตัวพี่เองพี่ก็เลยทำ เลี้ยงแพะ
นี่ค่ะน้องแพะค่ะ
ถ้าเราไปทำงานข้างนอกเราก็ไม่มีเวลาที่จะดูแลพวกเขาเนาะ
การที่เราได้ทำงานที่บ้านได้มีเวลาดูแลครอบครัวแค่นี้มันก็ทำให้เรามีความสุขมากๆแล้วนะคะ
กลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มพึ่งตนเอง กลุ่มนี้เราจะเอาเข้าเรื่องของโรงเรียนแก้ไขปัญหาความยากจนและหนี้สินของตำบลบางขุดที่กองทุนสวัสดิการชุมชนได้ทำก็คือหนึ่งเราจะให้เรื่องขององค์ความรู้เป้าหมายการพัฒนาเนี่ยกองทุนเนี่ยจะเป็นหลักสวัสดิการเบื้องต้นให้กับคนในตำบลได้ อันนี้ก็คือเป็นแนวคิดที่พวกเราได้ทำร่วมกัน
ก็ได้หลายอย่างให้เรามีความคิดว่าเรามีรายรับรายจ่ายเราทำบัญชีครัวเรือนอย่างเงี้ยเขามีกองทุนแล้วก็มีให้เงินให้กู้ยืม
ตอนนี้คุณป้านฤมลกำลังพาเราไปดูเมลอนนะคะ
ใช่ค่ะ
การปลูกเมลอนนอกจากจะช่วยพัฒนาชุมชนแล้ว ยังสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านอีกนะคะ
ที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้ชุมชนแทนคุณแผ่นดินตำบลบางขุดอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทค่ะ ที่นี่จะมีการฝึกอาชีพ สอนทำอาชีพ เช่น สานกระเป๋าทำไม้กวาดค่ะ หรือว่าเป็นการแปรรูปอาหาร อย่างเช่น กล้วยตากหรือน้ำพริกต่างๆ ที่นี่ก็คือเราจะสอนเรียนรู้อาชีพหลาย ๆ ประเภทเลยค่ะ ทีนี้ที่นอกจากเป็นศูนย์เรียนรู้แล้วเรายังเป็นศูนย์กลางกระจายสินค้าของตำบลด้วยค่ะ คนที่มาเรียนรู้ที่นี่อะค่ะ เราไม่จำกัดแค่เป็นคนในตำบล ใครก็ได้ค่ะที่สนใจเข้ามา เรายินดีสอนได้ตลอดค่ะ
เราใช้หลักคุณธรรมในการดำเนินชีวิตของเรา พอเราใช้หลักคุณธรรมในการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยเราได้ใช้ความดีของเราที่มีอยู่เนี่ยแล้วก็ความสามารถที่เรามีเนี่ยไปส่งเสริมให้ชาวบ้านเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น พอชาวบ้านมีความสุขแล้วเราก็มีความสุขไปด้วย แล้วเราก็นำมาสู่เรื่องของการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ชุมชนแทนคุณแผ่นดิน ที่เราใช้ความดีความสามารถและความสุขของเราตอบแทนคุณแผ่นดินค่ะ
การที่ชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ก็ทำให้เกิดความสุขอย่างแท้จริงนะคะ คำว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ตอนนี้เบลเข้าใจแล้วค่ะ หลังจากที่เบลได้มาเห็นในวันนี้
ถือว่าเป็นชุมชนที่เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้กับทุกชุมชนเลยค่ะภายใต้รูปแบบของการช่วยเหลือกันเองภายในชุมชนนะคะนำไปสู่ชุมชนคุณธรรมแล้วก็แน่นอนว่านำมาซึ่งความแข็งแกร่งของชุมชนและแก้ปัญหาของชุมชนควบคู่ไปด้วยค่ะเพราะว่าปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าลำพังแค่เพียงที่จะรอความช่วยเหลือจากหน่วยงานของรัฐนั้นอาจจะตกหล่นนะคะหรือว่าขาดในบางส่วนเพราะฉะนั้นคนในชุมชนถ้าเกิดว่าร่วมมือกันแบบนี้ก็จะสามารถแก้ปัญหาต่างๆได้ดียิ่งขึ้นเป็นการช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลซึ่งกันและกันนะคะนี่เป็นเพียงหนึ่งเรื่องราวเท่านั้นนะคะที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะยังสามารถไปสัมผัสเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะผ่านแอปพลิเคชันที่จะแนะนำต่อไปนี้นะคะเป็นแอปพลิเคชันที่รวบรวมองค์ความรู้ต่างๆนะคะสามารถที่จะไปดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งใช้งานกันได้เลยนะคะสำหรับแอปพลิเคชัน Moral Touch ค่ะของทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนเมื่อคุณผู้ชมเข้าไปแล้วเนี่ยจะเจอกับเนื้อหาสาระต่างๆมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นการถอดรหัสคุณธรรมในชุมชนองค์ความรู้นะคะมีหนังสือน่าอ่านมากมายเกี่ยวกับคุณธรรมที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในจริงในชีวิตประจำวันนะคะแล้วก็นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมได้สามารถดูวิดีโอต่างๆได้นะคะรวมทั้งดูรายการย้อนหลังของเราได้ด้วยค่ะไปดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งกันได้เลยนะคะถือว่าเป็นเครื่องมือดีๆค่ะที่สร้างขึ้นมานะคะเพื่อมอบองค์ความรู้ให้กับทุกท่านนั่นเองค่ะ สำหรับรายการคุณธรรมคุณทำได้วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะต้องขอขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วต้องลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ